การโอนสายในทุกๆกรณีนะครับ วิธีการอันนี้ จะใช้กับทุกๆกรณีและจะมีผลทันที ที่ เราทำรายการโอนสายสำเร็จเลยนะครับ พอเขาโทรมาปุ๊บมาหาเรา จะไม่ดังที่เครื่องเราแล้วจะไปยัง เบอร์ที่เราทำรายการไว้เลยครับ แต่ทุกๆกรณีของการโอนครับเพื่อนๆทุกๆกรณีของการโอนสายขอทำความเข้าใจกันหน่อยหนึ่งว่า สมมุติผมโอนสายไปให้กับคุณแม่บ้านนะครับ สายนี้ ในเครื่องนี้ไปยังคุณแม่บ้านแล้วนะครับ ไปเมื่อไหร่ไปเมื่อมีคนโทรเข้ามาหาเครื่องนี้ตามเงื่อนไขที่โอนไว้ สิ่งที่จะตามมาอีกอันหนึ่งคือ พอเขาโทรติดแม่บ้านรับ เบอร์นี้เครื่องนี้ ไม่ได้เป็นเครื่องที่คุยสายนะครับ แต่เบอร์นี้เครื่องนี้จะต้องจ่าย ตังค่าโทร ค่าโทรของใครก็ค่าโทรจากเครื่องนี้ ไปยังเครื่องของคุณแม่บ้านน่ะ นะครับมันมีระยะทางจากเครื่องนี้ไปยังเครื่องของคุณแม่บ้าน อ้าวแล้วเราโทรตอนไหน เราก็กดทำรายการโอนไว้นั่นไงครับ อ่าเราก็กดทำรายการโอนจึงเสมอเหมือนกับว่าเครื่องนี้โทรไปหา เครื่องของคุณแม่บ้าน อ่าเอ๊ะทั้งที่เราไม่ได้โทรก็ใช่ ก็ใช่เพราะว่าปกติแล้วเขาโทรมาหาเราก็ต้องดังที่เครื่องเราแต่นี่ไม่ พอเขาโทรมามันก็ไปดังที่เครื่องของคุณแม่บ้านแล้วใครเป็นคนคุย ก็คนที่โทรเข้ามานั่นแหละเขาเป็นคนคุยอ่ะเราไม่ได้คุยแล้วเราต้องเสียตังค์ด้วยหรือก็ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนทำรายการโอนสายไว้ ทีนี้มันจะเหมาะกับ ในบางสถานการณ์ที่เราจำเป็น จะต้อง ใช้ วิธีการอันนี้เพื่อแก้ปัญหาในบางเรื่องเช่นว่าเออเขาถามสูตรไข่เจียวเราเขาถามสูตรการทำข้าวต้มเขาถามสูตรทำบัวลอยไข่หวาน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะตอบได้หรือเราไม่สะดวกที่จะตอบหรือเราติดงานอยู่หรือเรามีความจำเป็นอื่นใดอะไรแบบนี้ เราต้องใช้ให้ถูกต้องตาม ความจำเป็นเนาะ อ่าอ่าแล้วถ้าเกิดเรามีโปรโมชั่นโทรฟรีก็จบไปอ่านะครับก็จบไปถือว่า เรามีโปรโมชั่นโทรฟรีก็โทรฟรีนะครับเอ๊ะแต่เรา โทรไปหาคนอื่นเราต้องจ่ายตังค์นะเราโทรฟรีเฉพาะคุณแม่บ้านอ่ะอย่างนั้นก็ได้นะครับทุกครั้งที่เขาโทรมาทุกครั้งที่สายทางนี้โอนไปแม่บ้านก็รับ เราก็ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเรามีโทรฟรีระหว่างเราและคุณแม่บ้าน จากเครื่องเราไปยังคุณแม่บ้านเราโทรฟรีเราก็ไม่ต้องเสียตังค่าโทรนะครับ วิธีการก็ มันคืออย่างนี้เงื่อนไขก็เป็นอย่างนี้มันต้องเสียตังค์ส่วนว่าถ้าเกิดเราไม่มีโปร ที่โทรฟรี ก็คิดค่าโทรตามโปรที่เรามีอยู่ในเครื่องนี้ นาทีแรกคิดเท่าไหร่นาทีที่สองคิดเท่าไหร่ก็เป็นไปตามโปรนั้นทีนี้คุยมาซะเยอะ วิธีการทำรายการโอนสาย ทั้งหมด และวิธีการยกเลิกการโอนสายทั้งหมด รวมไปถึงวิธีการยกเลิกโอการโอนสายทุกๆกรณีทำยังไงมาดูกันเลยครับ เราก็ไปอย่างแอป
โทรศัพท์ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
โทรศัพท์นะครับเมื่อเจอและใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจึ๊กๆ
โทรศัพท์ สิบสอง หัวใจสีเขียว ปุ่ม
หลังจากนั้นลากนิ้วลงมาตรงขวาล่าง
รายการแถบเลือกอยู่ แป้นตัวเลข แถบ สี่จากห้า
แป้นตัวเลขนะครับสี่จากห้า เราก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งจึ๊ก
เลือกอยู่ แป้นตัวเลข แถบ สี่จากห้า
ๆหลังจากนั้นนะครับ
เจ ดอกจัน ดอกจัน
เราก็กดเครื่องหมายดอกจัน
ห้า สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง
สองหนึ่ง
ดอกจัน ดอกจัน
แล้วก็ตามด้วยเบอร์นะครับ ดอกจันสองหนึ่งแล้วก็ดอกจันตามด้วยเบอร์
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์
ห้า สอง สอง
สอง
สอง สอง สี่ สี่ หก หก สาม สาม แปด แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
ผมใช้เบอร์ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้าแล้วตามท้ายด้วยสี่เหลี่ยมนะครับหลังจากนั้น
โทร ปุ่ม โปรดรอ
โทรออกนะครับเขาบอกว่าโปรดรอ ในกรณีของเบอร์นะครับผมป้อนเบอร์นี้เข้ามาเพื่อ ยกตัวอย่างให้เพื่อนได้เห็นรูปแบบการทำรายการเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆอย่าโอนสายจริงเข้ามายังเบอร์นี้นะครับขอย้ำนะครับ เพื่อนๆก็กด ทำรายการหรือว่าป้อนเบอร์ ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับว่าเบอร์ที่เพื่อนๆต้องการให้โอนสายไปเป็นเบอร์ไหนอย่างนี้นะครับ ทีนี้
กับโอนสายแฟก
ทีนี้เรามาดูว่าที่เขาโอนไปมีรายการอะไรบ้างนะครับ เราใช้สองนิ้วปัดลงมาได้เลยครับ
โอนสายแฟกกับสายทั้งหมด เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จ โอนสาย เอส เอ็ม เอส กับสายทั้งหมด เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายวงจรข้อมูลซิงค์กับสายทั้งหมด เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายวงจรข้อมูล อาซินกับสายทั้งหมด เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายเข้าถึงภาคิดกับสายทั้งหมด เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายเข้าถึงพาร์ทกับสายทั้งหมด ปิดทิ้งปุ่ม
เมื่ออ่านรายละเอียดครบถ้วนแล้วก็
ปิดทิ้งปุ่ม
ไปที่ปิดทิ้งและใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งจึ๊ก
ปิด โทรศัพท์ สิบสอง หัวใจสีเขียว ปุ่ม
แล้วเมื่อเราต้องการยกเลิกนะครับ
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัว สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
เราก็กดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ห้า สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง
สองหนึ่ง
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยม
โทร ปุ่ม
แล้วโทรออกไปจึ๊กจึ๊ก
โปรโปรดรอ
เขาก็บอกว่าโปรดรอนะครับ การทำรายการเมื่อสักครู่นะครับเรากด สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม สองหนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับอันนี้เป็นรายการยกเลิกการโอนสาย ทุกๆกรณีนะครับ
โปรดรอ โปรดรอ โอนสายแฟกซ์ โอนสายแฟกซ์กับสายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสาย เอส เอ็ม เอส กับสายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายวงจรข้อมูลซิงค์กับสายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายวงจรข้อมูล อาซินกับสายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายเข้าถึงภาคิดกับสายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายเข้าถึงพาร์ทกับสายทั้งหมด ปิดทิ้งปุ่ม
และเมื่อเราใช้สองนิ้วปัดลงมานะครับ เขาก็จะอ่านรายละเอียดทั้งหมดให้กับเราได้ฟังกันว่า รายการที่ยกเลิกไปทั้งหมดเมื่อตะกี้มีประมาณกี่หัวข้อหัวข้อไหนยังไงบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
กับสายทั้งหมด ปิดทิ้งปุ่ม
และเมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วก็ปิดทิ้งได้เลยครับจึ๊ก
ปิด โทรศัพท์ สิบสอง หัวใจสีเขียว ปุ่ม
ๆหรืออีกกรณีหนึ่งครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดเราต้องการยกเลิกการโอนสายทั้งหมดจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ยกเลิกการโอนสายทั้งหมดนะครับใช้วิธีนี้ก็ได้ก็คือ
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัว สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
โทร ปุ่ม ศูนย์ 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 ห้า สอง สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ
โทร ปุ่ม โปรดรอ
ทวนนะครับ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมศูนย์ศูนย์สองสี่เหลี่ยมอันนี้จะเป็นการยกเลิกการโอนสายทุกๆกรณีนะครับ
ลบการตั้งค่าสำเร็จ
และทีนี้เราไปอ่านกันว่ารายละเอียดที่เขายกเลิกออกไปเมื่อสักครู่เป็นยังไง
ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายเสียง สายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายข้อมูล สายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายแฟกซ์ สายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสาย เอส เอ็ม เอส สายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายวงจรข้อมูลซิงค์ สายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายวงจรข้อมูล อาซิน สายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายเข้าถึงภาคิด สายทั้งหมด ลบการตั้งค่าสำเร็จ โอนสายเข้าถึง พาร์ท สายทั้งหมด ปิดทิ้ง ปุ่ม
รายละเอียดต่างๆทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ
ปิดพินปุ่ม
การโอนสาย ทุกๆกรณีและการยกเลิกการโอนสายทุกๆกรณีก็ ทำตามรายละเอียดที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อนๆสามารถกดทำรายการได้ง่ายๆได้ด้วยตัวเองตามขั้นตอนนี้เลย ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Lee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ